เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเราสิไปที่สองตัวล่างนะครับ เป็นหลักสิบหลักหน่วยนะครับผมสำหรับ เลขล่างของเรานะครับใส่สูตรมาตรฐานนะครับ สูตรมาตรฐานนะครับ ในหลักสิบ ใช้สามสูตรนะครับ ใช้หลักหน่วยสองสูตรนะครับ สูตรที่เดินดีเดินต่อเนื่องนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับ เราจะไปที่หลักสิบสามสูตรหลักหน่วยสองสูตรนะครับเนาะ สิบหน่วยล่างนะครับ เป็นสูตรแปดตัวนะครับ เป็นสูตรแปดตัวเทียบชนนะครับ เทียบชนแล้วก็จับเป็นคู่ชุดนะครับสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับ ไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเลขแปดตัวนะครับ ในชุดนี้นะครับเนาะทั้งหมดนี้นะครับยี่สิบสี่งวดก็จะมีหลุดหนึ่งงวดนะครับ ในชุดนี้ก็คือเป็นหลักสิบนะครับ นะครับเนาะการเดินของตัวเลขนะครับ การประมวลผลใช้เลขสามตำแหน่งนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้ก็นะครับเนาะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเรียงแต้มนะครับ นะครับ ในหลักสิบก็จะไปที่เลขสี่นะครับ ตัวนี้นะ สำหรับงวดนี้นะครับ ประมวลผลออกมานะครับ ได้ไปที่สี่ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเรียงแต้มแปดตัวนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ นะครับ สูตรที่หนึ่ง ต่อไปสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองสูตรนี้นะครับ แปดตัวเหมือนกันนะครับแปดตัวเหมือนกัน สูตรที่สองนะครับ มีสะดุดหนึ่งงวดเหมือนกันนะครับสะดุดงวดเดียวกันเลยกับสูตรที่หนึ่ง ก็คืองวดที่ออกห้าสอง นะครับ นี่ก็จะเป็นหลักสิบสูตรที่สองนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้ได้หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะครับ แล้วก็มาที่เลขสี่เนาะหลักสิบ มาที่เลขสี่นะครับ มีสะดุดหนึ่งงวดตามห้าสอง แล้วก็เดินต่อเนื่องนะครับ เดินต่อมาอีกสำหรับในงวดนี้นะครับ ประมวลผลมาแล้วได้ไปที่สามสี่ห้าเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ นะครับ ต่อไปสูตรที่สามนะครับ ตอนนี้เป็นสูตรที่สามนะครับ ในหลักสิบสูตรที่สามนะครับ ในชุดนี้นะครับ เป็นเลขแปดตัวเหมือนกันนะครับแปดตัวเรียงแต้มนะครับ ในสูตรนี้นะครับ ก็ เดินต่อเนื่องนะครับ สูตรนี้ไม่มีสะดุดเลยนะครับ ต่อเนื่องนะครับแปดตัวเนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เข้ามาที่เลขสี่นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ ในชุดนี้เนาะ นะครับนี่ก็จะเป็นหลักสิบนะครับเราจะมาดูตัวที่ชนนะครับนะ ตัวที่ชนนะครับสี่ สี่มีสองนะครับ ห้ามีสอง หกก็มีสอง นะครับก็มีเจ็ดนะครับ เจ็ด มีแปด มีเก้า มีศูนย์ แล้วก็มีหนึ่ง เพราะนั้นนะครับ ห้าตัวจะได้ห้าตัวนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งในหลักสิบนะครับ ห้าตัวนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง นี่เป็นหลักสิบนะครับห้าตัวนะครับชนมาสามสูตรต่อไปนะครับหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับเราจะใช้เลขชุดนี้นะครับเลขชุดนี้ก็คือเป็นเลขมาครบ ตัวนี้มาครบสองตัวล่างมันจะมาสองตัวล่างตัวนี้ จะมาสองตัวล่าง ทุกวันเลยนะมาทุกวันเลย มาสองตัวล่างทุกงวดครับตัวนี้ แต่เราจะหมายไปที่หลักหน่วยนะ นะครับ งวดที่ผ่านมาได้สี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาได้หนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ อันนี้เป็นครบ มาสองตัวล่างนะครับเอาจับไปที่หลักหน่วยนะครับ เราไปจับที่หลักสิบก็ได้นะครับตัวนี้มันเข้าสองหลัก หนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ นะครับแปดตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะมาสามสองตัวล่างนะครับ ต่อไปสูตรที่สองนะครับ นี่เป็นหลักหน่วยสูตรที่สองนะครับในชุดนี้นะครับนี่เป็นหลักหน่วยสูตรที่สองในชุดนี้ก็จะเป็นเลขแปดตัวเหมือนกันนะครับ แปดตัวนะครับ แต่มันจะมีบวกสองอยู่สองตำแหน่งนะครับบวกสอง แล้วก็บวกสอง มีสองตำแหน่งนี้นะครับบวกสองได้ห้า แปดบวกสองได้ศูนย์นะสองตำแหน่งนี้จะบวกสองนะครับก็เดินนะ เดินแบบนี้นะครับ หลักหน่วยนะครับในสูตรที่สองนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้ได้เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามห้าหก มาที่เลขแปดนะครับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาได้ไปที่ เก้าศูนย์สองสาม เก้าศูนย์สองสาม สี่ห้าเจ็ดแปด นะครับเก้าศูนย์สองสาม สี่ห้าเจ็ดแปดนะครับ นะครับในชุดนี้นะครับตัวที่ชนนะครับมีตัวอะไรบ้างนะครับ จะมีชนอยู่หลายตัวนะครับมีชนอยู่หลายตัวจะมีสามนะครับมีสาม ชนสามนะครับ ชนห้า นะครับ หกไม่มีมีเจ็ด มีแปด นะครับมีเก้า แล้วก็มีศูนย์ นะครับ ในชุดนี้เนาะนะครับได้ไปที่หกตัวนะครับเนาะ สามห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หกตัวนะครับ สาม ห้าเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะ ได้หกตัวนะครับในชุดนี้ หกตัวนะครับ ถ้าจับคู่กันนะครับเนาะถ้าจับคู่กันมันจะได้สามสิบคู่นะครับจะได้สามสิบคู่ นะครับ จับคู่กันเลยนะครับเนาะจับคู่กันเลย นะครับก็จะได้มาที่สามสิบคู่นะ สามสิบคู่ตรงนี้เนาะนะครับ นี่จะเป็นคู่ชุดนะครับสำหรับในสองตัวล่างนะเป็นเลขชุดวางเลขชุดนะครับ นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับเราก็จะไปดูหลักสิบล่างสูตรห้าตัวนะ หลักสิบล่างสูตรห้าตัวนะครับ หลักสิบล่างสูตรห้าตัวนะครับในชุดนี้นะครับเป็นเลขเรียงแต้มนะครับ หลักสิบห้าตัวนะครับตัวนี้ นะครับ เรียงแต้มไปเลยนะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับใช้เลขตำแหน่งเดียวก็คือใช้หลักร้อยสามครั้งบวกเจ็ดคงที่ นะครับเรียงแต้มไปห้าตัวนะครับ มาที่เลขเจ็ดนะมาหกมาแปดมาสามมาสองมาห้ามาหนึ่งมาศูนย์มาสี่งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาหกสามสิบแปดนะ หลักร้อยสามครั้งหกสามสิบแปดบวกเจ็ดเจ็ดบวกแปดได้ห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะครับในงวดนี้ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับหลักสิบ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า นะครับ ตัวที่ชนนะครับ ห้าหกไม่มีมีเจ็ด มีแปด มีเก้า หลักสิบก็จะเป็นเจ็ด แปดแล้วก็เก้า นะครับก็จะมีอยู่หนึ่งสองสาม สามหกสิบแปดนะสิบแปดคู่ตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ สามแถวนะครับก็คือได้สามตัวใน หลักสิบนะครับ หลักสิบมีสามตัวเจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้าก็จะได้ไปที่เจ็ดแปดเก้าตรงนี้ก็จะมีอยู่สิบแปดคู่ เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ แปดสามแปดห้าแปดแปดแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์ เก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์นะครับ ชุดนี้เนาะ นะครับ สำหรับในเลขหลักสิบ นะครับหลักสิบ ห้าตัวนะครับ นะครับเอาเราจะไปดูอีกสักสูตรหนึ่งก็คือหลักหน่วยสูตรที่สามนะ แปดตัวสูตรที่สามนะครับเราลืมไปเราลืมสูตรนี้ไปมันเป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ลืมไปเลยนะครับ นะครับตัวนี้เป็น แปดตัวเรียงแต้มนะครับในชุดนี้แปดตัวเรียงแต้มนะครับ นะในหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับสูตรที่สามนะครับแปดตัวเรียงแต้มเนาะ ครับสูตรนี้ก็เดินยาวนะครับเดินยาวยี่สิบสี่งวดครับ หลักหน่วยนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มาที่เลขแปดงวดนี้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็จะคล้ายๆกันกับตัวนี้นะไหมห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สอง นะครับถ้าเอามาเทียบกับตัวนี้มันก็จะมี ห้า มีห้าตัวนี้ มีเจ็ด ตัวนี้ มีแปด ตัวนี้มีเก้า มีศูนย์ มีศูนย์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะเหลือห้าตัวสามไม่มีมีห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นะครับ ก็จะมีห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มีห้านะครับหลักหน่วย ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มีห้า มีเจ็ด มีแปด มีเก้า แล้วก็มีศูนย์ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้ไปที่สิบห้าคู่นะครับ สิบห้าคู่นี้นะครับสำหรับคู่ล่างนะ คู่ล่างนะนะครับ สิบห้าคู่ นะครับ สำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นปันธงนะครับเนาะสำหรับในหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับในชุดนี้ก็ใช้ไปสามสูตรเลยนะครับ ใช้ไปสามสูตร สูตรหลักสิบก็มีหนึ่งสองสามนะครับสูตรหลักหน่วยก็หนึ่งสองสาม นะครับ แต่ตัวนี้นะครับถ้าชนกันสามสูตรมันจะชนกันมาห้าตัวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ได้ห้าตัวนี้ก็ได้ห้านะครับห้าแต่อันนี้เป็นสูตรที่สี่ก็คือ ตัวที่เป็นหลักหน่วย ในหลักสิบเป็นห้าตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี่สูตรเลยหนึ่งสองสามสี่นะ ตัวนี้สามสูตรหนึ่งสองสามนะครับ สิบห้าคู่นะครับได้ไปที่สิบห้าคู่เนาะนะครับสำหรับในคู่เด่นจับออกมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะคอยจับคู่เด่นเนาะนะครับคู่เด่นฟันธงนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิ่งล่างตัวเดียวนะครับในคลิปต่อไปเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้เพิ่งจำในร้านเปิดไปเลยสวัสดีครับ